สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะไปทำผมกัน ซึ่งมันเป็นการทำผมครั้งแรกของผมก็คือย้อมสีนะครับ ย้อมสีผม ตอนนี้มากับพ่อนะครับ นี่คือคนจ่ายเงินให้เราในวันนี้นะครับผม ทั้งชีวิตผมไม่เคยทำสีผมมาเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ตื่นเต้นอยู่นะ เมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลยนะครับ
ฉลองคำว่านายใช่ไหม
ใช่ครับ เออคือวันที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับ เป็นวันเกิดผมด้วย ก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิด อ่า ใช่ไหมป๊าของขวัญวันเกิด ผมแบบตื่นเต้นมากครับ
ในฐาในฐานะใช้นายวันแรก
ใช่ครับ นายภูตะวันแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนก่อนใช้เด็กชายภูตะวัน ตอนนี้เป็นนายแล้ว เดี๋ยวเดินทางกันก่อนนะครับ เราไปเจอกันที่ร้านนะครับผม นะครับ อ่า เอาล่ะครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้านอยู่นี่นะครับผม เราก็จะเข้าไปเลย อ่า มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับผม พิกัดนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนะครับผม ใครอยากตามมาก็มาได้นะครับ อันนี้เป็นคนรู้จักผมด้วยนะครับผม ก็ไว้ใจได้ ก็สำหรับสีที่ผมจะทำนะครับ ก็จะเป็นสีออกแบบเทาๆนะครับ แบบเทาๆนะครับผม ก็จะขึ้นรูปไว้นะครับผม ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยทำไง ทำครั้งแรกนะครับผม ก็สำหรับใครที่ติดตามเฟซผมนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเคยยืดผมใช่ไหม ผมก็มายืดร้านนี้นะครับ ร้านคนนี้นะครับ นี่อันนี้ช่างนะครับ โอเคครับ เราจะไปสระผมกันก่อน นิ่งๆก่อนได้แล้ว เดี๋ยวมาสระผมกันก่อนนะครับ
A few moments later.
สระผมเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทำอะไรต่อผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเปิดเทอมผมก็มาทำ ก็เดี๋ยวต่อไปจะไปช่างจะฟอกสีนะครับ ฟอกกัดผมใช่ไหม กัดผมประมาณนั้นนะครับ ก็ที่งงคิดไว้ก็แบบเอาทำแค่ข้างบนตรงนี้ครับ แล้วข้างล่างก็ดำๆ
ดำๆก่อนโห
อันนี้น้ำยากัดสีผมใช่ไหมครับ
น้ำยากัดสี
อ่า
น้ำยาฟอกไว้ที่หนูซื้อมานี่แหละอันเนี้ย
อ่า
อันนี้อันแรกนะคะ
ครับผม
อ่า ต้องการอยากจะได้สีนี้ เราอายุยังน้อยอยู่ก็ต้องการจะมาสมัคร
แสบอยู่ ตอนนี้เหมือนรู้สึกแบบจิกหยุยๆอ่ะ มันหยุยๆหัว มันแบบ
อันนี้รอบแรก
เหมือนอะไรมาแทะหัวก็ไม่รู้อะ เหมือนมดพันตัวมาแทะหัวอยู่ตอนนี้ คือมันต้องย้อมให้ขาวเลยครับ ประมาณกี่รอบอะครับ
ประมาณสองรอบน่าจะอยู่นะ
โอเค
บางคนก็สามนะแต่ซื้อมาแค่สองเอง
โอ้ถ้าสามนี่ผมว่าหัวไหม้ก่อนแน่เลย คือตอนนี้แบบ
อืม
แสบหัวร้อนหัวไปหมดนะฮะอันนี้ครั้งแรกนะครับ เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มออกออกเหลืองๆทองๆนะครับ แสบ แสบบอกได้คำเดียวเลยว่าแสบหัว
รู้สึกคันคัน
ใช่มันมันอยากเกามากตอนนี้ตอนนี้อยากเกาอยากเกาหัวมาก
คันใช่ไหม
คันมาก
ตรงไหนบ้าง
ทุกทุกตรงแบบมันจะเป็นแบบกรอบๆหนึ่งกรอบ
อืมเพราะว่ามันโดนหนังหัวไงเพราะมันสั้น
ใช่
ใช่ไหม โอเคเก่าให้เล่นเล่นเล่นนะคะ
เออโอเคเริ่มเริ่มรู้สึกดีหน่อย
ไม่รู้สึกแสบเท่าไหร่
เออ
ถ้าไม่สระผมบ่อยจะไม่ค่อยหลุดนะตรงนี้
โอเคงั้นงดจะไม่สระผมเลย
สระดี
<laughs>
อาทิตย์ละสองครั้งก็ยังดี
โอเค
แล้วไม่สระเลยแล้วหัวร่วงหมดไม่รู้ด้วยนะ
แล้วโงเห็นโงไปอ่านใน Google มาอะไรผมวุ้นอ่ะมันคืออะไร
อืม หืมผมวุ้น
ผมวุ้นอ่ะโงไปอ่านมาเขาบอกว่ามันแบบทิ้งไว้นานเกินจนผมมันเหมือน
อ๋อ ผมวุ้นเหรอใช่ใช่มันเละเหมือนข้าวโพดไง
อ่า
เหมือนฟอยข้าวโพดอะหนูก็ดึงมันเป็นขาดขาดขาดหมดเลยอ่ะมันเละเป็นวุ้นนะนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมใช่
มันมันทำไมมันน่ากลัวจังอะ
น่ากลัวมากบางคนก็ร่วงหมดเลยเออใช่ไม่มีใครหรอกอยาก
ไม่อยากเกิดขึ้น บางทีตอนเกาหัวมันมันรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ เออผ่อนคลายรู้สึกสบาย
ถ้าปล่อยไว้ปล่อยไว้เฉยๆมันดูมันมันจะเจ็บใช่เนี่ยเนี่ย
ใช่มันจะคันมากอืมนานาจึงใช่
เออ
นานาทำผมให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยนะ อ่าไปสระค่ะไป
ไปสระผมครับ
สระผมนะครับผม
แสบผมมากครับตอนนี้แสบหนังหัวแสบไปหมด
อืม
ต้องการล้างออกเดี๋ยวนี้
เออ สวยสี ดูสีเลยโหเลิศมากเลยอะสี
อ่าอันนี้ลง
ลง
รอบที่สอง
ลงขาวนะคะ
เตรียมตัวหัวไหม้อีกรอบหนึ่ง โอเค โอ้แค่นี้ก็แสบแล้วอ่ะ อันนี้แค่เริ่มทาผมก็แสบแล้วอ่ะ อ๋อ ที่ช่างทำแบบนี้เพื่ออะไรแบบแบบเอาผม
คือช่วยกันค่ะช่วยกันเอาสีดำออก
อ๋อ
สีให้ออกให้มันขาวเร็วขึ้นค่ะเราไม่ต้องรอไม่ต้องให้ลูกค้ารอนานวันนี้มันเกิดเปล่า
วันนี้มันเกิดหนู
โอ้ Happy Birthday นะคะที่อยู่นะก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะรวยๆเฮงๆเป็นเด็กดีลูกดีลูกที่ดีพ่อแม่ตลอดไปเนาะ
ครับ
แข็งแรงเรียนให้สูงๆค่ะ <laughs> สู้ๆกับโควิดนะผ่านไปด้วยกันเนาะ
ขอบคุณครับ อ่าหยอดแป้งไม่ให้คันเทคนิคส่วนตัว อันนี้งอเอาลงได้ไหมน่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้โอเคอันนี้เปิดเผยนะเทคนิคนี้
ได้
อ่าเอาแป้ง
อืม
จะได้ไม่คัน
เออนะคะ
อ่า
ไหมคะดีขึ้นไหม
เออโอเคเออโอเคดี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 ขึ้นมากดีดีขึ้นครับ
เออดีไหมคะเออเห็นโอเค
เออ
แต่งเต็มที่ตอนนี้ก็
อ่าตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าการย้อมผมมันจะต้องทรมานขนาดนี้
ใช่ ขาวได้เท่าไหร่ไอ้นั่นก็อยู่ที่น้ำยาเหมือนกันนะ อยู่ที่ของเรา
ครับตอนนี้ผ่านมาประมาณสิบนาทีได้แล้วมั้งครับสิบ ยี่สิบนาทีนะฮะก็ผมสีผมก็สว่างขึ้นนะครับผมแล้วก็ความแสบตอนนี้ผมทนได้นะครับทนได้แบบมากๆเพราะว่าแป้งมันมันทำให้เย็นนะครับ แป้งนี่สูตรสูตรลับพิเศษนะฮะเอาไปใช้ได้เลย รออีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะขาวพอดีนะตอนนี้เห็นไหมมันออกเป็นเหลืองๆนะครับผม ไปสระผม โอเคครับตอนนี้ก็กัดผมนะฮะก็จะได้ประมาณนี้มันก็จะออกทองทองอย่างนี้นะฮะเฮ้ยเอาจริง หล่อ หล่อหล่อปะ หล่อจริงๆไงผมสีไหนก็หล่อปะอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็รอลงสีนะครับเดี๋ยวไปลงสีนะครับผมตอนนี้คือกัดผม หล่ออะแม่งภูมิใจนะ
โอเคป่ะ
อุ้ยทำไมมันแสบอ่ะงงนึกว่าลงสีมันไม่แสบนะเนี่ย
แสบมากเลยเหรอ
เออก็นิดนึงหยิกหยิกหยิก
เออเออยิงที่ก็ทนเอาอย่างนั้นก่อน
มันแบบ ต้องใช้สูตรแป้งอีกแล้ว
<laughs>
อุ้ยมันแสบมากเลยอะตรงเนี้ย
ตรงไหน
เออตรงนี้มันแสบมากมันมันมันแสบมากเลยอะ
เดี๋ยวแป้งทา เนี่ยนะ
ใช่มันแสบมากๆเลยอะ
อืมเดี๋ยวแป้งทา อ่ะหนูแต้มเลยแสบตรงไหนหนูแต้ม้อ่ะ
โอ
แต้มเลยลูกแต้ม เออแต้มอ่ะแต้มเออแต้ม มันจะติดด้วยมันติดเลยนะ ทรมานอย่างนี้
เออ มันงงงไม่นึกว่ามันจะแสบขนาดเนี้ยมันโอ้
หายยัง
ยังเลยมัน
ทนได้ไหมเนี่ย
คือตอนนี้มันมันแสบมากๆเลยครับทุกคนคือแบบแสบยิ่งกว่าตอนกัดผมอีกครับผม
อืม ใช่โอเคยัง
เออแต่ตอนนี้ดีขึ้นละตอนนี้ดีขึ้นละโอเคมัน
ดีแล้วเนาะ
เออตอนนี้เริ่มไม่แสบละ
เริ่ม
โอเค สูตรนี้ดีมากๆนะครับอย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับสูตรแป้งเย็นนะครับ
<laughs> เออสุดเป็นเย็นเลย
อืมนี่นะครับผม ลงสีก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมกล้องกล้องเห็นไหม น่าจะเห็นแล้วเนาะก็รอ
อืม ตอนนี้ก็อันนี้ก็ลงสีเลย สีเทา
อ่าโอเคครับผมจะไปสระผมกัน
อืมเทา
One eternity later.
ใช่ไหม เออผมมีเสียด้วยนะผม เห็นไหมคะ ไม่ใช่ลูกค้าก็จะมาหาทนายทนายอยากจะนอนวะ
เออโอเคครับผมเราย้อมสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอ้โหกว่าจะทำเสร็จก็ดึกเลยนะครับผม มาประมาณบ่ายสามตอนนี้ หกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ถ้าใครอยากเห็นสีผมชัดๆนะครับอ่ะนี่ เห็นไหม คือช่างคือช่างบอกว่าแรกๆอ่ะมันจะออกม่วงอย่างนี้นะครับแล้วสักพักมันก็จะออกเป็นเทาอ่าแล้วก็จะเหลืองนะครับ เอออีกอย่างหนึ่งก่อนไปนะฮะวันนี้วันเกิดผมใช่ไหมฮะก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่อวยพรวันเกิดของผมมากๆนะครับ ก็ก็นั่นแหละขอบคุณทุกคนนะที่อวยพรวันเกิดผมนะครับผมผมดีใจมากนะครับ ก็ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย